จะบอกว่ามันเป็นสีส้ม
ใช่ไหมไม่ใช่สีแดงใช่ไหม
มันเป็นสีส้ม
ไหนเรามาทางนี้สิมาทางนี้ นี่สีอะไร นี่แดงป่ะ <laughs> แดงใช่ไหม
ไหนลองถือให้ แล้วมาดู
ไหนดูดิ ก็แดงแดงส้มๆว่ะเอ้ยก็ได้นี่ เออเนี่ยได้
อ้าวเมื่อย
อ้าวเหรอไหนไหนไหนมาทางนี้มาทางนี้ อันเนี้ยล่ะ
ก็ส้ม
ส้มส้มแบบเมื่อกี้ไหม
ก็ส้มส้ม
หรือ
ส้ม
อ๋อนี่ส้มเลยนี่
เออแดด
ไหนมาโดนแดดไหมดิโดนแดดแบบนี้
ได้
ส้มหรือแดง
หายเถอะ
เอาเหรอ วิทยุอ่ะ
นี่เหรอ
เออใช่ใช่ใช่
คือเรามีปัญหาเรื่องสี เมื่อวานนี้เราถ่ายไปแล้ว ช่างไม่ปลื้มเราก็ต้องมาใหม่ สี อยู่ในโทรศัพท์มันเป็นสีแดง
แดงแป๊ดเลย
พอ คือจริงๆเป็นสีส้มอ่ะ เอาง่ายๆ เอาหัวขึ้นดิ เออ หาที่ยืนก่อน
ส้มหรือแดง ยังไง มา โอเค ตามนั้นเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ โอเคยัง
โอเคแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพบกันแล้วนะครับผมกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกับ งาน ประกอบนะครับแล้วก็ทำสีนะแล้วก็
สีอะไร
ฮะ
สีอะไร
สีส้ม <laughs> สีส้มจริงๆมันไม่ใช่สีแดงนะมันโดนแดด
สีส้มนะย้ำว่ามันเป็นสีส้ม
เขาเรียกอะไรกล้องเราถ่ายออกมามันเป็นสีแดงนะไม่เข้าใจเหมือนกัน
อันนี้มีไหม
มันเกิดจากอะไรไม่ทราบนะฮะ จริงๆมันเป็นสีส้มนะฮะท่านผู้ชมนะครับนะฮะ ก็ ตัวนี้ผม ทำสีแล้วก็ ติดสติ๊กเกอร์นะครับผมนะตามนี้เลยนะครับสวยงามนะครับผม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับผมนะ AS350 ไหน
นี่
เออน่ะแดงอะนะ
เนี่ยมันเป็นสีแดง แล้วดูสีดิ เนี่ย
โอเค นะก็เป็นฮอ3เบสนะครับผมอ่ะ มาทดสอบเล่นกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ บิน auto เลข8 3D GPS Home Stop Run นะครับ เปิดสวิตช์รีโมทนะครับผมแล้วก็ เสียบปลั๊ก แบตเตอรี่ที่ฮอนะครับ แล้วก็ห้ามจับ จะบินตรงไหนให้วางฮอตรงนั้นเลยนะครับบินตรงไหนให้วางฮอตรงนั้นเลย
ป้าเดินมานี่ดิ
ฮะ
เดินมานี่ ส้มหรือแดงเอ้า
มันโดนแดดเนี่ยส้มเดี๋ยวเราบินเข้าไปในร่มๆนั้นก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวเราหาที่นี
ไม่อันนี้ส้มหรือแดง่
ในนั้นก็ได้เดี๋ยวเราเข้าไปในนั้นก็ได้
อันนี้ส้มหรือแดง
ไหน มันโดนแดดไงมันก็เลยเขาเรียกอะไรนะสีไม่สด อ่ะโอเค แล้วเราก็มาเข้าคำว่า GPS นะครับ GPS นะครับทีนี้ก็รอให้มันเป็นไฟสีเขียวนะครับตอนนี้เป็นส้มกระพริบอยู่นะครับ
เอา เนี่ยวันนี้โทรศัพท์เป็นอะไรวะ
อ๋อ
อะ
อันนี้ไง
คีย์บอร์ดเป็นอะไรไหม
โอเค
น้ำแม่งอะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอ่าน GPS เป็นสีเขียวแล้วเห็นไหมครับสีเขียวก็คือพร้อมที่จะบินนะครับผม นะฮะสีเขียวแล้วพร้อมที่จะบินนะครับผมกับ AS350 3 เบสลำนี้นะครับผมนะฮะ สีส้มนะครับสีส้มไม่ใช่สีแดงนะฮะท่านผู้ชม นะฮะ เดี๋ยวเราบินเข้าร่มนั้นก็ได้รู้ละ เหมือนก็แบบมันไอ้นี่แสงอะเนาะ ทดสอบบินนะครับคันเร่งต่ำสุดซ้าย4วิเหมือนเดิมนะครับ ครบ4วิคันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็กดคำว่ารันนะครับรอให้ใบพัดหมุนจนสุดเสียงแล้วค่อยยกขึ้นไป1ขีดนะครับ ถอยหลังอีกมาถอยมา โอเค
ไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ
หมุนสุดเสียงแล้วเร่งขึ้นไปนะครับ1ขีดครับ สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ
ไป
ไปไหนอะ
เข้าไป
อ๋อเหรออ๋อเข้าบ้านเข้ามานี่
เข้าบ้านมาสั่น อีก
ได้ไหมอย่างเงี้ย หรือเราต้องเข้าอีกเห็นเป็นสีอะไร อ๋อนี่ไงนี่เรามาล่มนี่ โอเคยัง เออนั่นแหละส้มๆแดงๆนั่นแหละเอา <laughs> เอ้ยจริงๆเลย สีส้มฉันทำไมกลายเป็นสีแดงอย่างนี้ พี่น้อง แสดงว่ากล้องเรามันไม่ถึงเด ใช่ไหม
ดูเฉยๆร้อนอ่ะ
โอ้นี่ภาพสวยว่ะ เฮ้ยส้มอยู่ส้มอยู่
แล้วรู้ไหมว่าตากล้องต้องเก่งขนาดไหนเอาหย่อนเอาตัวเนี้ยโน้ตอินขอโน้ตอินตรงเนี้ยค่อยๆเออ
พอยัง โน้ตยัง
หันมาอีกนิดนะ
พอไหม AS350 นะครับผม3เบสกับ ไจโร H1 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นพัฒนาแล้วนะครับก็บินได้นานนะครับตัวนี้จะมีนาทีบินประมาณ 8-10 นาทีนะครับโอ้ยสวยว่ะ นะครับผม
ต้องส่งเมียไปเรียนถ่ายรูป
กรมป้องกัน อะไรนะ บรรเทาสาธารณภัย ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวบินมาใกล้ก่อนมาอ่านก่อน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับผมปภ.นะฮะ ก็ของคุณพี่ลูกค้านะครับก็คือ พี่ลูกค้าทำงานเกี่ยวกับทางปภ.นะ
ไอ้หนูลูกออกไปลูกหนู
ชอบนะฮะ ชอบอยากมีสเกลปภ.สักลำหนึ่งนะฮะจัดให้ครับ
ปภคืออะไร
ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยไง
แม่สวยจังเลย สวยไหม เอ้า <laughs> เนี่ยก็อย่างเงี้ยเราอ่ะ
บินเดินทางให้ชมนะครับบินเดินทางให้ชมนะครับ
หลุดเฟรม นี่ส้มแล้วส้มแล้ว
ใช่ไหม ใช่เปล่าตรงไหนส้มวะตรงไหนส้ม
<laughs>
ตรงไหนส้ม
มันก็ส้มทั้งลำนั่นแหละ
เหรอ คือกำลังมองหาสีส้มๆอยู่
ในโทรศัพท์ใช่ไหม ย้ำนะมันเป็นสีส้ม สีชมพูก็ได้เอา
สีชมพูเลยเหรอมันจะหวานไปไหมล่ะ
ให้มันกลายเป็นสีชมพู ใช่ไหม มันร้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่สิ ใช่แล้ว
ของใคร
ของอีทวงไฟ
โอ้ยปวดตับ
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยคุยกับคนยุค60นี่คุยยาก
โอ้โห60เลยเหรอ
เอ้ยสัก90พูดผิด ไม่ได้ละแสงไม่มี
แดงแป๊ดเลยนะ
ส้มอยู่ใช่ไหม ท่านผู้ชมมันส้มใช่ไหมถามจริงๆ
ส้มไหมล่ะ
ไม่ได้แตะหน้าจอเลยตอนนี้ไม่ได้โฟกัสอะไรเลยเนี่ย
เออไม่ต้องแกะ
ไม่รู้เลยมันเป็นไงอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ
เออ ก็อย่างนั้นแหละ
เออนั่นแหละส้ม <laughs>
เดี๋ยวบินให้ชมนะครับผมก็ บินเดินทางให้ชมนะครับ ก็สวยงามนะครับเพลิดเพลินเลยนะครับกับ AS350 นะปภ.ลำนี้นะครับ มือขวานะครับ ช้าๆเบาๆนะครับ เห็นไหมครับ
ถ้ามีคนเอาหินมาปานี่หล่นนะ
หล่นดิ
<laughs>
แหมมีคนเอาหินมาปาจะหล่นไหมมันก็หล่นละวะ มันก็แปลกเนอะ
แล้วถ้านกชนน่ะ
นกชนโอ้ไม่เหลือเลยแหละ
นกหรือเครื่องบิน
ทั้งนกทั้งเครื่องบินอ่ะไม่เหลือเลย สวยงามนะครับแบบผมบินแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ มันเพลินนะฮะ บินแล้วก็เพลินนะครับ เนี่ยไปช้าๆเนิบๆแบบ
อินดี้
มันสวยจริงๆเลย
ช้าๆเนิบๆเหมือนคนทำเลย เอฟเฟกต์ในการเล่นเครื่องบินคือแบบ
ไม่รู้ว่าบินไปกี่นาทีแล้วนะครับแต่รู้สึกว่าบินนานมากนะฮะ
แต่ตอนเนี้ยออกเหอะ ออกจากตรงนี้เหอะ มันมืดแล้ว
เขาเรียกแดดร่มลมตก
ดูดิสีมันปรับเอง ส้มอยู่เนี่ย ส้มอยู่
ฮะ
ส้ม ส้มเออปวดหลัง
ส้มไหม
ส้ม
โอเค
ไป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  ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้น <laughs> ไม่เบรกเลยนะ
ชอบไงหมุนไง ก็ ไม่รู้ไปกี่นาทีแล้วนะครับแต่รู้ว่ามันบินนานมากๆ
เอ๊ะทำไมกล้องโทรศัพท์เป็นสีนี้
เอาละเอาเครื่องลงดีกว่าหนอบินนานนาน เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมลงประมาณเกือบ1ขีดนะครับฮอจะค่อยๆโอ้ยลืมบินเลขออโต้ให้ดูเลย
ขึ้นไปใหม่
ไม่เอาไม่บินละแบตจะหมดละ มันบินได้ทุกลำนะครับโหมดออโต้นะครับ
แต่พอดีช่างลืมไง
ถึงพื้นแล้วก็กดคำว่า
ยกล้อด้วย
stop
ไม่ยกล้อก่อนนะลูก
โอ้โหรุ่นนี้ยกไม่ได้ หนักตูด <laughs> บินนานไหมครับ นะ
นาน
บินผมว่าบินนานนะ น่า
เออมันเป็นสีแดงจริงอะ
จะมี10 นาทีนะหรือเปล่า อาจจะ8นาทีก็ได้
เออมันเป็นสีแดงจริงอะเดี๋ยวขอหันไปทางอื่นก่อนนะ
โอเคแล้วก็ดึงปลั๊กแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วก็ ปิดสวิตช์รีโมท
แล้วทำไมอยู่ไกลเธอล่ะ
โอเคนะครับก็
โอ้
สบายมากมอเตอร์ speed แบต ไม่ร้อนเลยนะไม่ร้อน นะครับผม ก็เป็นสเปคที่ลงตัวแล้วนะครับกับ AS350 3 เบสลำนี้นะครับก็กรมป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยนะผมปภ.นะ ขอบคุณนะครับผมที่ใช้บริการนะครับก็ทำสีให้ก็ นะได้ประมาณนี้ได้แค่นี้นะครับผมสีส้มนะผมนี่แบบ เครียดมากเลยอะถ่ายออกมาแล้วเป็นสีแดงอะจริงๆมันเป็นสีส้มนะฮะ
มันเป็นสีส้มนะท่านผู้ชม
ก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกับงานประกอบงานซ่อมงานเซ็ต นะครับรถเรือเครื่องบิน helicopter ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องนะครับบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับติดต่อ Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 เบื่อแม่บ้านมากเลยฮะพลาผู้การทำอันย้ำย้ำย้ำ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใส่ร้าย
ใส่ร้าย
ร้าย
ใบสี
ใช่ใส่ร้าย
ใช่ไหม
ใส่ร้าย
โอเคสวยงาม
นี่ไงส้มแล้ว
เออ เออ
<laughs> ส้มแค่นั้นแหละ
เอออ่ะ
นี่ไงนี่ไงส้มแล้วส้มแล้วส้มแล้วมันเป็นสีส้ม
เออ
แล้วมันปรับสีเองเว้ย